สวัสดีค่ะเด็กๆ <laughs> เจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะลูกนะ นะคะ เพราะเราจะต้องเรียนกันอีก1เทอมนะคะ อีกประมาณ2เดือนเลยนะคะ อ่ะวันนี้นะคะเด็กๆเอาเล่มสีม่วงขึ้นมานะคะ วันนี้จะให้เด็กๆทำในแบบฝึกหัดทักษะภาษาไทยหน้า 32 นะคะ เด็กๆสามารถเอาเล่มวรรณคดีลำนำเล่มนี้มาประกอบ ในการตอบคำถามได้นะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบข้อที่ถูกต้อง ข้อที่เป็นคำตอบที่ถูกเพียงข้อเดียวนะคะ ข้อ 1 จากบทตั้งเอ๋ยตั้งไข่ให้ข้อคิดเรื่องอะไร กอไก่ตั้งใจเรียนหนังสือ ขอไข่ต้องกินไข่ทุกวัน คอควายต้องเก็บไข่มาต้ม อะไรดีคะ จากบทตั้งเอ๋ยตั้งไข่ให้ข้อคิดเรื่องอะไรคะ ต้องกินไข่ทุกวันนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงแล้วก็จะได้มีแรงเรียนหนังสือนะคะ ข้อ 1 ตอบขอไข่นะคะ ข้อ 2 ขนมที่ทำจากไข่ลูกอะไรคะ <laughs> ไข่หวานนะคะ ขนมไข่หวาน คุณครูไม่แน่ใจว่ามันใช่ขนมที่ใส่ในบัวลอยไหมอ่ะเขาเรียกไข่หวานนะลูก ใช่ไหมคะหรืออันอื่น เด็กๆสามารถบอกครูกุ้งได้นะ แต่ครูกุ้งคิดว่าไข่หวานน่าจะเป็น ที่ใส่ในบัวลอยอะลูก บัวลอยไข่หวานอย่างเงี้ย ต่อไปค่ะ ข้อ 3 เด็กดีเป็นยังไง เด็กดีเป็นอย่างไร กอไก่ น่ารักใบหน้ารูปไข่ ขอไข่ รวบผมและผูกโบ คอควายมารยาทเรียบร้อยพูดเพราะ เด็กดีเป็นยังไงคะลูก นี่เด็กดีก็ต้องคอควายนะคะ มารยาทต้องมี มารยาทแล้วก็ต้องเป็นเด็กเรียบร้อยแล้วก็พูดเพราะๆด้วยนะคะ การที่เป็นเด็กดีไม่ใช่ว่าจะต้องมีรูปลักษณ์ภายนอกหน้าตาน่ารักอย่างเดียว บุคลิกภาพภายนอกไม่ได้บอกถึงว่า คนนั้นจะเป็นเด็กดี เด็กดีต้องดูที่นิสัยนะคะ ดูพฤติกรรมของเด็กๆ ว่าเด็กคนนั้น นิสัยน่ารักทำตัวน่ารักหรือเปล่านะคะ มีมารยาทไหมพูดจาเพราะไหมนะคะ ต่อไปค่ะ แต่คุณครูเชื่อว่าเด็กห้องครัวลูกเป็นเด็กดีทุกคนเลยนะคะ ไม่มีใครพูดไม่เพราะเลยนะคะ หน้า 32 นะคะ ต่อไปหน้า 33 โอ้โห มีไข่เยอะแยะมากมายเลยลูก มีไข่อะไรบ้างคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านแล้วนำคำเติมใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะ มีคำว่าไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่ตุ๋นตออุนอตุนไม่จัตวาตุ๋น ไข่ปิ้ง ไข่เค็ม ไข่เจียวนะคะ เอาคำนี้มาเติมนะคะเด็กๆ เขาเขียนคำว่าไข่ให้ละ เด็กๆมีหน้าที่ เอามาเติมใต้ภาพ เช่นอันแรก ไข่ปิ้งนะคะ เอาคำว่าปิ้งมาเติม อันที่สองไข่อะไรเนี่ย คุณครูขอดูก่อน ไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มมันอยู่ในโหล ดองน้ำเกลือ อันนี้ไข่อะไรลูก ไข่ต้มไหมอันนี้ไข่ต้ม อันนี้ไข่อะไรคะ ไข่เจียว อันนี้ไข่อะไรลูก ไข่ตุ๋น ไข่ดาว โอเค ทำเองนะคะ ต่อไปหน้า 34อ๋อตัวบรรจงเต็มบรรทัด งูตัวยาวๆ ช้างเชือกใหญ่ๆ กระดาษแผ่นบางๆ จานใบแบนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นคำที่บอกถึงขนาดและรูปร่างที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดไปแล้วเมื่อวานเนาะนะคะ อ่ะโอเค งานในวันนี้ไม่ยากนะคะ เด็กๆทำหน้า 32 ถึง 34 แล้วก็ส่งครูกุ้งเหมือนเดิมนะจ๊ะลูกๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ